สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม หรือว่าผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดำรถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ บุงกีเริ่มเหลื่อมแล้วนี่ <laughs> หลังจากที่ทำงานมาประมาณ กี่วันนะครับนี่ น่าจะสามวันสี่วันแล้วนะ ประมาณนั้นครับ โอ้ตามติดรถขุดกันใหม่กันหน่อยครับ ทีมงานต่อเพิ่มทรัพย์ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี ครับคันนี้ แกะกล่องมาใหม่ยังไม่ถึงสัปดาห์ครับนี่ มาดูกันว่า ตามติดการทำงานกันหน่อยครับ เขาบอกว่ารถดำนี่แบกอัดเต็มกล่องเลยงานนี้ โอ้ โห ล้นจงอางครับพร้อมด้วยการกระแทกลงอีก เปิดตัวกับคันแรกเลย โอ้ มีแต่รถใหม่เนาะ มีแต่รถล้อๆด้วย ความแรงไม่ต้องพูดถึงพี่น้อง หลังจากที่ล้อหลน ไปตามติดที่ที่เทแล้วนะพี่น้องที่หน้างานเทมาแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้มา ดูที่ขุดกันหน่อยครับว่า เป็นอย่างไรโอ้ลอกนานะนี่ผมนึกว่าขุดสระครับที่แรกลอกนาครับ ไม่ลึกเท่าไหร่ครับนี่ ช่วงข้างล่างแต่ขึ้นไปด้านบนน่าจะลึกอยู่นะครับเพราะว่าด้านบนนี้เป็นเนินสูงนะพี่น้อง ย้อนแสงย้อนแสงเดี๋ยวไปดูมุมหนึ่งครับ อ๋อ มุมนี้ชัดเจนดีนะพี่น้อง โอ้ สวดทรงองค์เอวบันทงบันท้าย น่าจะพอๆกับสองร้อยแล้วครับนี่ แต่น่าจะแคบกว่านิดนึงครับ แต่ความสูงน่าจะใกล้เคียงกัน ความสูงของลำตัวนะพี่น้อง แต่ความกว้างเขานี่น่าจะ แคบๆกว่านิดนึงหรือเปล่าครับ นี่ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็ดูรถตามสายตานะพี่น้องไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถครับ โอ้ พอประมาณพี่น้อง ดูแต่ตาวาจาอย่าเซียนนะไป โอ้ อีบีก็พอ ตั้งรับโดยคันแรงคันลั่นคันนี้ โอ้ ไปตรงไหนก็ลั่นครับ ไปทีที่หน้างาน ได้ยินได้ฟังกัน มามากแล้วครับพี่น้องผลงานเขานี่สะเทือนแผ่นดินครับคันนี้ ทันนายักษ์สีเขียว โอ้ เร็วมาก เร็วมากถึงโคตรเร็วขึ้นแล้วครับ ความเร็วของเขา รถรุ่นใหม่ บุ้งกี โอ้ ลั่นไม่ลั่น เขาเนิบเนิบนะพี่น้องเขาไม่กระแทกครับเนิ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 บ ออกจากบ่อครับ ดินค่อนข้างนุ่มเอาแค่เนิบเนิบก็พอ ว่ากันอย่างนั้นนะ <laughs> อยู่ที่หน้าบ่อที่เดิมแหละครับพี่น้อง หน้าไปยิงซ้อซ้อละมิด อยู่บ้านขมิ้นครับ ตำบลเป็นสุขครับผมอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ แถวไหนเฮ้ยประธานเจเนียหายเออแซ่ป่าไหนลอกดาลอกดา น่าจะลอกเป็นสิบสิบไร่มาแล้วนี่ มันถึงจะพอหน้างานเทสิบสองไร่ครับพี่น้อง โอ้ มาติดตามเยี่ยมชมรถแมคโครคันใหม่กันหน่อยครับของทีมงานต่อเพิ่มทรัพย์ สวยงามสวยงาม อ่ะเดี๋ยวเรารถดำมาครับพี่น้อง มาแล้ว สายโหดสายเปรต โอ้ มีสองบ่อนะพี่น้องบ่อตรงนี้เป็นบ่อของ ต่อเพิ่มทรัพย์ครับแล้วก็จะมี อ่าบ่อวัชระด้วยฝั่งนู้นครับห่างกันไกล ประมาณน่าจะ สองกิโลครับ ห่างกันนะพี่น้องแต่อยู่บ้านขมิ้นเหมือนกันครับแต่ว่า อยู่คนละฝั่ง เดี๋ยวผมมาตามติดบ่อของ ต่อเพิ่มทรัพย์ก่อนครับว่า เป็นอย่างไร มีอะไรโหดๆมันๆให้ดูหรือไม่ ดินแข็งครับพี่น้อง มันนุ่มในข้างบนนะครับเพราะว่าฝนตกลงมาใส่ ช่วง เมื่อวานช่วงบ่ายครับ โอ้อย่างหนักเลยพายุวันนี้ก็ไม่แน่นะนี่เผลอๆมาอีกแล้วผมว่านี่ ตั้งเข้ามาแล้วครับหนุนดูก้อนเมฆครับอุ้ย เริ่มครึมๆเหมือนกันครับนี่ ต้องหาร่มครับ แดดเผาหัวเหมือนกันนะนี่ มันครึ้มสลับสลับแดดครับพี่น้อง โอ้ร้อนร้อน มาดูกันว่าในหนึ่งเที่ยวนี้ จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ ต่อรถหนึ่งเที่ยว โอ้ น่าจะไม่เกินสองนาทีนะผมว่า น่าจะนาทีหน่อยๆแล้วครับ ดินก็ขุดได้ง่ายอยู่ครับดิน ดูความเร็วพี่น้อง ผมไม่ทราบว่าพี่แกเร่งเครื่องมากน้อยเพียงใดนะผมไม่ทราบด้านในครับ เพียงแต่นิ่มๆมากเลยดิด้านนอก ก็เครื่องน่าจะเบาๆครับฟังเสียงดูแล้วน่าจะเร่งเบาๆเองครับ แต่ว่าเร็วมากเลย มาเต็มหน่วยเต็มระบบครับงานนี้ สีเขียวของเรา โอ้ อันนี้เมกาครับ มีเมกาคันหนึ่งแล้วก็ หน้ายักษ์คันหนึ่งครับ พร้อมด้วยท่านหน้าโบรเฟีย หรือว่าสมอเงิน ออกตัวแล้วครับ สายแปดล้วนๆ โอ้ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบทางก่อนรถหล่อกำลังมา รถหล่อหลบไปทางไหนนั่น โอ้ลงนาเลยบ่ เอา รถหนักยิงตรงครับ รถเบาต้องเบี่ยง มาไปนะไก อู้ ออด เอา ตามรถหล่อกันหน่อยครับงานนี้ โอ้สอดถนับเลย เขาบอกว่า เจ โอ แปด อี นะพี่น้อง เจ โอ แปด อี เขามันเร็วครับ น่าจะทำเทอร์โบมาใหม่หรือเปล่า แถวแถว น่าจะอูช่างโมดหรือเปล่าครับ มีใครอยู่ด้านในไม่ทราบนะ ดูห่างๆเอา โอ้ ทำอะไรอีก น่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ช่างนนท์ซ่อมก่อน อากาศร้อนสลับคลึ้มตรงนี้ ผมว่าไม่น่าจะนานครับน่าจะลงมาอีกครับนี่ เมล็ดฝน จะเสร็จง่ายหรือเปล่างานนี้ครับ ต้องรอดูตอนต่อไป น่าจะอยู่กันยาวเลยหรือเปล่านี่เป็นอาทิตย์เลยเลยนี่ โอ้ นานๆจะเห็น ทีมงานมาตรฐานครับนี่ มาเล่นบอดินแถวนี้แถวจอมพระเรา ออกเต็มแล้ว อันนี้เปรตหรือเปล่าดิ ไม่น่าเปรตครับพอดีน่าจะโทรบู หรือยังไงผมก็ลืมครับ แต่รู้แต่ว่ามีรถสีเขียวอยู่สามคันนะพี่น้อง เนิบเนิบครับ ดูดูดินดูดิน กี่ตันไม่รู้ครับนี่ แต่ว่าเป็นดินทรายดินนาครับ โอ้ อ๋อ ปิดเกมปิดท้ายครับ โอ้ ยุ่นด้านบน กระเช้า กระเช้าสีดาว มีตัวญี่ปุ่นอยู่ครับ แล้วก็ มีด้านบนเขียนบอกว่า พี่นนท์ดำซิ่งนะพี่น้องเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย ด้านบนหมวกแก๊ปครับ มีไฟสีน้ำเงิน สองดวง มีเลขห้าร้อยอยู่ ด้านซ้าย โอ้ น่าจะเป็นการแปลงหน้าครับ โดมิเนเตอร์ อ่านว่าอย่างนั้นบอก น่าจะอย่างนั้นครับกันชนนี้จะยื่นออกมานะพี่น้อง ที่น่าจะเป็นกันชนแต่งครับน่าจะไม่ใช่กันชนเดิมนะเป็นกันชนแต่งหรือเปล่าครับ ผมไม่ค่อยทราบอะไรแต่งนะพี่น้องเรื่องรถนี่ยังไม่เก่งครับ พอได้เห็นพอได้ชมพี่น้อง ดูแต่ตาวาจาอย่าเซียนนะไป เมจินะเฮ้ย รถหล่อครับมาสังกัดแถวจอมพระเราก็ต้องออกมาดูนะครับพี่น้องต้องออกมาชมนะครับ กูอีบื้อเนอะเจ้าโซ่ให้ก็ต้องแม่เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวมาดูเสียนออกตัวครับว่า ปล่อยควันหรือไม่ โอ้ ทุกทีจะเห็นควันอยู่นั่นนี่ไม่รู้ว่าเที่ยวนี้จะเห็นควันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราติดตามครับพี่น้อง อ๋อ น่าจะเต็มแล้วครับ มีสเต็ปออกตัวอะไรหรือไม่ โหนหรือเปล่า โอ้ ไปจังกระซัดแล้ววะ เต็มกล่องพูนพูน โอ้ มาดูเสียงหอนพี่น้อง ระยะใกล้หรือระยะไกลจะออกเสียงแบบไหน โอ้ยังไม่โหนนะพี่น้องเพราะว่า กระนาแก๊สกระนาแก๊ส ทางยังเล็กครับ โอ้น่าจะไปโหนแถวลาดยางนั่นแหละ น่าจะอย่างนั้น อ่ะ พอได้เห็นพอได้ชมครับพอได้เจอกัน พอได้พบปะพูดคุยพี่ๆทีมงานครับ ทักทายสวัสดีพี่ๆทีมงานนะครับผมต่อหลุนเข้าพื้นที่ขออนุญาตครับพี่น้อง ขออนุญาตพี่ๆทีมงานต่อเพิ่มทรัพย์ทุกท่านด้วยครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวรับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปหาช็อตเด็ดก่อนจะมีไหมวันนี้นี่ อ่ะไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ